family ครับวันนี้เรามาฝึกซ้อมฟุตบอลกันที่สนามอารีนาสกลนครนะครับ เยื้องทางขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับมีโดมหลังคาอย่างดีนะครับเล่นฝั่งละ7คน มาเล่นกับพวกพี่ๆนะครับทีมงานของเรานะครับ วันนี้ เราจะแข่งกับใคร <laughs> ฮะ ชลประทานนะครับวันนี้เราจะเตะกับชลประทานนะครับ สงสัยเราจะแข้งหักนะครับเพราะว่าชลประทานเขาเน้นเรื่องปูนนะฮะ <laughs> เล่นสนุกสนุกกันครับมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับไม่เล่นแรง สนุกสนานเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการวอร์มของทีมเราก่อนนะครับผม ผู้โสหน่อยนะครับอายุก็จะประมาณ40ขึ้นไปนะครับ นะที่3คนที่กำลังเล่นอยู่ก็ประมาณ43 44นะครับตอนนี้ <laughs> วอร์มเสร็จแล้วก็กลับแล้วครับหมดแรง <laughs> ครับตอนนี้สภาพบรรยากาศมันดีๆครับฝนไม่ตกครับ ทีมเราก็วอร์มนะครับโดยเฉพาะนะครับ กลางธงวาไรตี้เนี่ย เป็นจอมพละกำลังนะครับ นี่ครับ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับผม โอ้โห
ไทยวาไรตี้ครับ
กลางธงวาไรตี้ครับสุดยอดครับขวัญใจไทยบ้านด้วยนะครับดูครับดูทักษะของท่านครับนี่นะครับ จับฟุตบอลด้วยลูกไม้เหี่ยวนะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับพี่ใหญ่ของผมครับ พี่ตั้มนะครับสายพิฆาตนะครับ ปราศจาก ปัญหานะครับมีแต่ตัณหานะครับ <laughs> มีแต่ตัณหา <laughs> นี่ครับจอมคลาสสิกครับ โอ้โห อดีตผู้เล่น โรงเรียนกีฬาเลยนะ
กีฬา จังหวัดนราธิวาส
ครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนราธิวาส ไปกีฬาบนหรือไปคุดระเบิด <laughs> ทุนระเบิด
ระเบิด
สุดยอดมากเลยครับ วันนี้เรากำลังวอร์มรอคู่ต่อสู้ครับทราบมาว่าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่มาครับ <laughs> มาครับมากำลังมาผู้เล่นนะครับ เขาบอกว่าทีมไหนก็อยากเจอทีมเรานะครับ เพราะว่าทีมเรานี่เป็นทีมที่สร้างความสุขให้กับคู่ต่อสู้นะครับ ใครก็อยากเจอถ้าใครเจอเราเนี่ยเขาจะมีความสุขทันที หลังจากที่เขาอาจจะแพ้มา4แมตช์5แมตช์6แมตช์เราจะเป็นทีมที่ปลดทุกข์ให้เขานะครับผม <laughs> ส่วนนักเตะเราอีกคนหนึ่งไม่รู้ไปสนามไหนครับมาก่อนเพื่อนตั้งแต่บ่าย 2ครับยังมาไม่ถึงสนามเลย <laughs> โทรไปบอกผมว่าอยู่สนามครับผมมาที่สนามแล้วไม่เจอเลยนะครับผม นักเตะของเรา อ่ะท่านกลางทุ่งวาไรตี้ นักเตะของเราไปแข่งที่สนามไหนครับอีกท่านหนึ่งครับผม <laughs> สนาม BH โอ้ไปที่สนาม BH นะครับ
มาเด้อมาเด้อ
ใกล้ๆกับสนาม V ฮักนะครับผม โอ้ดูครับดูการวอร์มของเรานะครับผม อยู่ฝั่งนู้นก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับใส่เสื้อขาวเหมือนกันนะครับ ใส่เสื้อขาวปะทะกับทีมเสื้อเหลือง ของเรานี่ยังไม่มานะครับชลประทานยังไม่มา ก็วอร์มรอไปก่อนครับสนามดีเลยทีเดียวครับดูสภาพสนาม หญ้าดีทีเดียวเลย นะครับ โอ้มีโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของ อะไรนะอารีนาใช่ไหม สุดยอดเลยครับเหมือนสนามระดับโลกเลย ตอนนี้กัปตันทีมของเราเดินทางมาถึงแล้วครับ กำลังแต่งกระเป๋าอยู่นะครับ วันนี้แมตช์นี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับพี่ครับ
ประมาณ120ครับ
120ใช่ไหมครับ
ครับ120กิโล
10 กิโลวิ่งตามหลังเขาอยู่ครับ โอ้โห ประมาณนี้ครับสวนเสียเฮฮานะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ นะครับเราไม่เน้นการแข่งขันนะครับ เราเน้นการได้เตะนะครับ <laughs> อาทิตย์หนึ่งได้เตะบ่อยๆเราชอบเลยนะครับเราไม่เน้นการแข่งขัน ผลไม่เอาครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วผลจะเป็นไงครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมไปวอร์มก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับ อยากให้มันได้ประมาณเกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับเกมเริ่มแล้วนะครับผม บุกจากซ้ายไปขวาเป็นทีมชลประทานนะครับส่วนทีมผู้บริหารของเราเป็นใส่ชุดขาวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม เกมเริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ เกมเริ่มครับผม เหลืองกับขาวครับ ดูความหนุ่มแล้วสีเหลืองจะหนุ่มกว่านะครับ <laughs> แข็งแรงด้วยครับผม ไปแล้วครับบุกจะได้ยิงไหมครับยังไม่ผ่านพี่งวนของผม มาที่พี่โตครับผม พี่โตไปให้พี่เจ๊กพี่เจ๊กชิปลูกนี้โอ้โหถ้าข้ามนี่สวยเลยครับลูกนี้ เอาครับได้ยิงแล้วครับลูกนี้ยิงไหมครับ เข้าขวายิงลูกนี้ เข้าไม่เข้าพี่ออดโอ้โหยังครับดัน โดนแย่งมาครับทางผู้เล่นของชลประทาน เสื้อสีส้มลูกนี้จิ้มให้ลูกนี้ ลูกออกไปแล้วครับ ได้เตะมุมครับผม ลูกนี้โอ้โหได้ไขว้ลูกนี้เกือบเป็นประตูครับ สำหรับทางชลประทานครับ ต่อครับ ทางบริหารของเรา พี่ตั้มมาที่พี่งวน พี่งวนคืนไปที่พี่ตั้มครับ สวัสดีท่านพี่องค์ของผม พี่องค์ไหลต่อไปที่พี่นา พี่นาให้พี่เจ๊กทำชิ่งสวยครับลูกนี้ก็ยังติดทางชลประทาน ยังติดพี่นาอยู่ครับ ทำเกมมาทางกาบขวาครับนี้ ยังไปไม่ได้คืนหลัง โอ้ลูกนี้ทะลุช่องมาดีครับลูกนี้โอ้โหติดที่พี่ตั้ม ติดที่น้องหมายเลข7หมายเลข7โดนแย่งครับโดนมาที่จอมเก่าของเราครับพี่ตั้มนี่บอลเก่าครับพี่ตั้ม ยังสกัดได้ดีครับลูกนี้ยังไม่ออกครับลูกยังไม่ออก โอ้ไม่ตรงกรอบครับ เกือบเสียประตูครับทีมเรา ครับทำเกมยัง 0-0 อยู่นะครับตอนนี้ผ่านไป2 นาทีกว่า โอ้โหลูกนี้ดึงบอลเหนือชั้นมาก ลูกนี้ออกหลังครับ สุขภาพนะครับ ออกกำลังกาย ลูกนี้ให้ไม่แม่นครับ <laughs> ลูกนี้ไปแล้วครับ ตัดได้ที่พี่โตพี่นาพี่นาลูกนี้ได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ผู้เล่นทางชลประทานตัดได้ครับที่หมายเลข7ลูกนี้ให้มาสวยครับหมายเลข17ตบให้โอ้โหลูกนี้จับบอลไม่ถ้าจับบอลดีเป็นประตูแน่ๆลูกนี้ ป๋าบอกมันแห้งโพดป๋าวะ ลูกนี้จะลักไก่ครับไม่ได้เอาหลุดไปแล้วครับผมยังไม่ได้ครับ อ้าวได้แล้วพี่เจ๊กตัดดีครับลูกนี้ จิ้มให้เพื่อนไม่ผ่านครับทะลักมาถึงพี่โต หมายเลข89จอมคลาสสิกของเรา จิ้มต่อให้พี่ออดสุนาลังยงวรวุฒิศรีมะคะ พี่ตั้มชิงมาลูกนี้ ไม่ทันครับลูกนี้ พี่เจ๊กบอกขอ ย้อนหลังไป10 ปีนี่เป็นเรื่องลูกนี้วะท่าน เอาตัดได้แล้วที่พี่โต พี่โตลูกนี้จะได้ไหมประตูลูกนี้ชิงต่อให้พี่นาจิ้มขึ้นยังไม่ยิงลูกนี้ยังตบไปให้ผู้รักษาประตูอีก พี่โตแกจะเป็นคนนิสัยดีตลอดแกจะไม่ค่อยทำประตูนะครับผม เอาละครับลูกนี้ จะได้ไหมทางชลประทานลูกนี้สับหลอกสวยงาม ก็ยังติดครับผม พี่นาคืนมาพี่เจ๊กสวยครับลูกนี้ทำชิงหลุดไหมหลุดไม่หลุดครับ โอ้โหลูกนี้ลากหลบมา 2-3 เลย มีโยกอีกทีหนึ่งจะให้ไหม ไม่ผ่านครับลูกนี้ยังติดอยู่ที่พี่งวน สวนกลับเร็วครับทางทีมผู้บริหารสกลนคร1ไปถึงศูนย์หน้าตรงกลางพี่ออดยิงไหมก้มหน้า ยังไม่ยิงครับพี่นาจิ้มโอ้โห ยังไม่ได้ครับ ไปแล้วพี่ตั้มเติมขึ้นแล้วครับลูกนี้ระวังครับโอ้โห นะครับได้ฟาวครับได้ฟาว ฟุตบอลอาวุโสก็จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับผม โอ้โหลูกนี้ หลอกสวยครับยิงทันทีโอ้โหไม่ผ่าน ผู้รักษาประตูมือเก่าของเราครับผม ยังไม่ออกครับยังได้ครับลูกนี้ยังได้ โอ้โหส่งให้ศูนย์หน้ายิงเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0นะครับ พี่งวนบอกว่าจะทดสอบศูนย์หน้าลองดูเหมือนกัน เป็นสกอร์ทันทีครับ 1-0ครับตอนนี้ชลประทานนำไปแล้วครับผม ตีเสมอเลยครับ1-1จากผลงานของศูนย์หน้าของเราครับพี่นาครับตรงนี้ถ่ายไม่ทันครับขออภัยครับผม ครับลูกนี้จะได้ประตูที่2ขึ้นมาไหมครับตกมาลูกนี้ยังไม่ได้ครับผม สวนกลับเร็วแล้วครับทางชลประทานครับผม ยิงครับลูกนี้ยังติดอยู่ที่ผู้รักษาประตู ไปถึงพี่โตครับ พี่โตให้มาที่มินาครับลูกนี้ พี่เจ๊กหลุดแล้วครับลูกนี้เปิดไม่ผ่าน โอ้ลูกนี้เอ้าติดพี่ออดครับ ลูกนี้ อยู่ที่ผู้รักษาประตูครับ มาแล้วครับผม อ๋อหลุดแล้วครับ โอ้โหลอดขาลูกนี้ลอดไปหมดเลยครับลูกนี้ มาแล้วมาที่พี่งวน พี่งวนจะฝากใครดี ตัวโอ้ลูกนี้ยังได้ครับลูกนี้ไม่ออกครับ ต่อให้พี่ออดจิ้มไอพี่โตยิงไหมพี่โตแกจะไม่ยิงครับเป็นคนนิสัยดีครับไม่ยิงใครครับ โอ้โหลูกนี้สวยครับ แดนกลางเราโอ้โหลูกนี้ ช่วงนี้แดนกลางเราทำหน้าที่ดีครับผม นี่ไปที่บายกิจอันตรายครับลูกนี้ เปิด ไม่เข้าครับลูกนี้ไม่เข้าครับผม